สวัสดีครับ ชวินยองนะครับ วันนี้ชวินมาตกจ๋ำแหมแล้วนะครับ กับหมายน้ำโป่งเนาะ อำเภอแม่สาย จังหวัดเจียงฮายนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับ น้ำก็เริ่มมาแล้วเนาะ ขึ้นมานักขนาดนะครับ ตี้ชวินอยู่คลิปก่อนๆ นี้ น้ำขึ้นมาหมดแล้วนะครับ น้ำแห้งขนาด เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกับชวินเลยนะครับ ว่าจะหมานก่อนะครับ คลิปนี้นะครับ โดด นั่น มาแล้ว ประมาณ กะโหลกมา น้ำแห้งนะครับ ยกยากหน่อย หมาน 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 นี่ คว้าแควะ มาอยู่ ปลาสร้อย ตักมา ตักมา เข้าอยู่ เข้าอยู่ อึบ โอ้ ห้ามลอด ห้ามลอด ใส่โนน ชวินใจ๊ต๋า 3 เซนนะครับ 8 ศอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ โดด โดด สองโต เข้ามา เข้ามา ตักมา หมาน หมาน ครับ ได้งามๆ หมาน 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 แตกยังเขาตอกกันเหรอ มามก่อ คว้าแควะ นั่น คว้าแควะอยู่ ตักมา ไกลไปหน่อย อยู่ยาก เข้าอยู่ เข้าอยู่ อึ๊บ เออ ขำ นะ ห้อย มา ติดอยู่ หมาน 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 นี่ เออ อีโคมา ลงไปก่อนอ่ะ โดด นะ มาแล้ว น้ำแห้งนะครับ ยกยากเนาะ ชวินเอาจ๋ำใหญ่มากนะครับ กำเดียวถ้าได้เอาป๋าตะฝั่ง แอวจะปุ๊ด โอ้ ยังบ่แตกเตอ ยังบ่แตกเตอ มากำโตอยู่ แตก แตกว่ะ โตหนึ่ง <laughs> สะดุ้งแตก ตักมา สองโต <laughs> จ๋ำมันเข่ง จ๋ำจั้นเดียว <laughs> ตักยากหน่อย มันเป๋นต้อง 3 เซนลวด หมานๆ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปยกยอวันนี้นะครับ ชวินบ่ได้สรุปผลงานตี้หมายสักกำนะครับ เพราะว่าแบตโทรศัพท์ชวินหมดเนาะ ถ่ายได้ประมาณสักเกิ่งชั่วโมง เหียแต๊นะครับ ชวินลืมชาร์จแบตนะครับ แบตก็เลยหมดเนาะ แล้วก็เป๋นช่วงตี้ป๋าขึ้นตวยนะครับ เสียดายขนาดตี้บ่มีคลิปป๋าเข้ายอหื้อทุกคนได้ชมกั๋นนะครับ เดี๋ยวชมผลงานของชวินเลยนะครับ นี่นะครับ ปลาสร้อยนะครับ ได้เยอะขนาดนะครับ เข้ากำสองกำสามเนาะ เสียดายขนาดครับ บ่ได้มีคลิปหื้อท่านผู้ชมได้ชม ได้ชมให้น้อยเดียวเหียแต๊ จะใดแล้ว ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ตี้เข้ามาชมคลิปชวินถึงตอนนี้นะครับ ชวินขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ตี้เข้ามาชมคลิปชวินย้อนหลังนะครับ ชวินขอบคุณหลายๆ นะครับเนอะ นี่นะครับ ไซส์งามๆ เลยนะครับ ปลาสร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ